สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้านะลูก สวัสดีจ้าป้าลุงเนาะ สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่า เนี่ยพี่น้องมาเบิ่ง กำลังจัดเตรียมสถานที่ กำลังจะพร้อม สถานที่กำลังจะพร้อมแล้วเนาะนาง
อันนี้มันไปหลังเฮือนมันไป
ย้อนแสง
หลังเฮือนใหม่
ย้อนแสงจังเลย สถานที่ส่งท้ายปีเก่า สถานที่นั่งกิน พี่น้อง เอาก้อนเฟืองมากอง แล้วก็เอาไม้ เป็นตานั่งอยู่บ่ไซ
เอาวะ
ทดสอบนั่งมึงดูนะ มันบ่ไหลบ่ ลองมึงดู
แต่ว่ากินยังไง เจ้าก็บ่ไหลดอกวะ ได้อยู่
ได้การอยู่บ่
น่าจะไม่ไหล
เออ นั่งต่อๆ กันแล้วก็สิบ่ไหลดอกเนาะ
เออ
แต่สายทดสอบเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิไหล
แต่มันนั่งสบายดีเด้อ
เออ ก็นั่งสบายดี
บ่ได้นั่ง
เพราะว่าเฮาบ่ได้นั่งกับพื้นนะ มันเจ็บแข้งเจ็บขา สภาพตาไซ
หลายคนก็นั่งพื้นนำปูสาดพร้อม เด็กน้อย
เพิ่งฟื้นพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ไปกินเลี้ยงรุ่น มาเกือบตี 1 ตาตูบตาปูพี่น้องเอ้ย
กลับไปนอน
ก้อนตอนแลงนี้เรากินอะไรก้อน
กินหมูกระทะ
หมูกระทะ กินหมูกระทะตอนแลงพี่น้องเอ้ย
กินหมูกระทะกันตอนแลง ไฟพร้อมแล้ว
ไฟพร้อม สถานที่พร้อม แต่คนยังไม่พร้อม
คนยังหลับอยู่
คนยังนอนเอาแรงอยู่พี่น้อง
เมื่อยไปเนาะ
คนกำลังพักผ่อนอยู่
ไอ้เอมาแต่อันนั้นเมืองเมารถ
ฮะ
มาแต่เมืองมานอนรถเลย
เอบอก
เมารถเด้
เมารถ
เมารถมาเครื่องบินบ่ นี่พี่น้องสถานที่ของเราตอนเย็น เคาท์ดาวน์ นี่ไง เอาจริงๆ นั่งนะลูก สถานที่เราพร้อมแล้ว แต่คนยังไม่พร้อม อ่ะ นั่งลงอีกนะ แม่น อ่ะ จริงๆ สวัสดีหน่อยอีนาง สวัสดีป้าลุง โอ้ย ขี้มูก สวัสดีจ้านะลูก จริงๆ สิมาเคาท์ดาวน์อยู่นี่บ่ จริงๆ เนี่ยฮะ จริงๆ สิมาเคาท์ดาวน์อยู่นี่บ่ นั่งจริงๆ ใส่ไฟใส่อิหยังพร้อมพี่น้อง สำหรับเขาดาว อุ้ย ร้านข่อยตกแล้วเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตอนเย็นเราจะกินหมูกระทะกันหน่อยนาง ยับเข้าไปลูก บ่อยก้อนเตะป่ะ
เดี๋ยวเขาเล่ากิ้วไปใส่
ฮะ
ไปตรงนี้
เอาไว้ใส่วะ
ไม่หนีแล้วนะ
เอาไว้หั่นก็ได้
ไประยะนี้
เพราะว่าคนก็สินั่งนี่เนาะ เพราะว่าสิตั้งที่อื่นก็บ่มีที่ตั้งใส่ เออ ถ้าหั่นแหละ เครื่องดื่มเราก็พร้อม ไม่นะ อย่ามาถ่ายทางพี่ อึ๊บ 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 ทางนั้นเฮือนลุงจิก็เตรียมคือกันพี่น้อง บ่เตรียมเคาท์ดาวน์ เฮือนใครก็เฮือนเราเลย นี่ ทางนี้อีก ด้านนี้อีก ตอนนี้ตาชัยกำลังเอาคาราโอเกะมาตั้งแล้ว เบิ่งเครื่องดื่มเฮาพี่น้อง เตรียมมาแล้ว สิงห์สองลัง งานนี้คงจะได้บิน
ฮะ
นะ บ่พอก็บ่ยาก เพิ่มได้ ฮึบ ฮึบ จริงๆ สิร้องเพลงบ่ มึงก็ใส่ มึงผู้ใส่ตั้ง สู้เสียงไอจิได้บ่ของเฮา ไอจิคือ
หันไปทางคุณเหรอ
ฮะ
หันคนละทาง
ไอจิคือตู้ใหญ่แท้ไอจิ อ่ะ ยืนลูก ยืน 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 อีนาง เครื่องปู่จิคือใหญ่แท้หน่อยอีนาง โอ้ ทางพุ่นลุงจิตั้งฝั่งนั่น
เขาก็ส่งไรดากก็ลงทงหมดแล้ว
ฮะ
ส่งไรดากก็ลงทงหมดแล้ว
อ่ะ ยืนลูก ยืน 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 อย่านั่ง ยืน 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 ของเราจอใหญ่ๆ เลย มันเป็นตาตกบ่ไซ กำลังเตรียมความพร้อมพี่น้อง ตกแต่งเสร็จแล้ว ตอนนี้เวลาใกล้จะเริ่มแล้ว เตรียมเครื่องเสียง อุ๊ย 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 เตรียมเครื่องเสียงแล้ว ในฮูนั่นมีฮัง <laughs> ทางใต้นะมีฮัง อีนางอย่านั่งไหมลูก ฮังอีหยัง อ่ะ นั่ง นั่ง ยืนลูก ยืน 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 เบิ่งผู้ชายเอาหยังมา เบิ่งผู้ชาย นั่น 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 หัน หัน เบิ่งไก่ลูก เบิ่งไก่ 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 อัน กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กกะ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กกะ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กกะ กุ๊กกุ๊กไก่ เบิ่งผู้ชายตั้งหยังนะ มึงนู่นนะ เบิ่งผู้ชายนู่นนะ เบิ่งผู้ชายเตรียมคาราโอเกะ เฮ้ย เบิ่งผู้ชายเฮ็ดหยังอีนาง ผู้ชายเฮ็ดหยังนะ